นเมื่อยนะคะเอาที่สบายเราแต่งตัวให้สวยงามก็อันนี้ก็เป็นเรียบร้อยนะคะมันเรียบเรียบแล้วก็ติดเข็มกลัดเพชรน่ะตรงหน้าอกสักนิดหนึ่งนะคะหรือว่าเราจะคาดเข็มขัดไปแล้วเนี่ย เขาจะมี นี่นะคะสายคาดเอวเนี่ยเราก็คาดเอวแล้วเราก็เอาเข็มกลัดติดที่เอวก็ได้นะคะโดยไม่ต้องไปผูกโบนะคะถ้าผูกโบมันเชยมากนะเราก็เอาไอ้นี่นะคะให้มัน รอบเอวเราเนี่ยเราก็เอาเข็มกลัดติดนะคะก็เป็นหัวเข็มขัดไปโดยปริยายนะคะก็จะสวยงามเก๋ไก๋นะคะเดี๋ยวนี้เขาเลิกที่จะเอาเข็มขัดมาคาดเป็นโบแล้วนะคะมันเชยมันจะกลายเป็นชุดนอนนะคะเพราะฉะนั้นแต่งตัวเราต้องรู้แค่เราเอาเข็มกลัดติดที่เอวอย่างเงี้ยนะเอาพันให้มันติดให้ ปลายข้างหนึ่งจดอีกข้างหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราก็ติดเข็มกลัดเลยนะคะเข็มกลัดเพชรด้วยสวยๆมีทั้งเพชรสีดำเพชรสีขาวนะคะคือ